มาโอ้โอ้ลูก
เอาแม่มาแม่อยู่ข้างหลังมา
แม่ แม่ไปอยู่หลัง แม่นี่พูดไม่ออกเลยนะเนี่ย
เอาระวังอย่าดันป้าเดือนลูก
อยากจะถ่วงแมลงอันนี้ไงตรงนี้ยังมีเชือกเลย
ไหน
นี่ไงตอนแรกไม่มี
อ๋อมีเชือกหนูหนูไปดีๆชีวิตเปื้อนฝุ่นลูก
อืม
เดินเงี้ยปล่อยดีนะข้อเท้าก็แข็งแรงนะโยม
นี่ ปัดหน้ามานี่มาทางนี้ มาช้าๆมาช้าๆลูก
ทำไมมีดินอ่ะ
นี่คือลูก
ก็ตรงนี้ไงที่เราชันทีแรกที่เราจะขึ้น
มันบิดไปบิดมา มันทำให้ข้อเท้านี่ดี
จำได้แล้ว
ที่ถลายครั้งแรกแรกอ่ะ
ข้าวแม่ว่าหนูจับเชือกไม่ได้นะ
แต่ถ้าข้อเท้าบิดจริงๆก็
หนูจับไม่ได้นะ
ต้องหามลงเลย
ไม่ได้ลูกจับเชือกไม่ได้
ลูกเชือกไกลไป
ไปป้าเดือนเลยไปป้าเลยไปกับป้าเลย
เชือกไกลไปมานี่ มานี่หนู คิวค่ะมันขวัญข้าวหนูใจเย็นลูกใจเย็นหนูใจเย็น
ตรงนี้ขึ้นยากที่สุดเลยตอนขึ้นมา พากันเดินกันขึ้นมา
ขวัญข้าวไม่เอานะมาจะถึงข้างบนแล้วมานี่มาหามาป้าเดือนเนี่ยดึง
คนหัวขาไม่ดีนี่น็อกเลย
หนูจะไปหมดนั่นอื่นแต่ป้าเดือนผมจับป้าเดือนไว้ไง
ถอยหลังลงนะ
ระวังระวัง
ขวัญข้าวไม่เอานะ
จะตกมาตายพวกถือกล้องทั้งหลายระวังด้วย
ดูขา
จับเชือกให้ดีนะจับเชือก
เราอะลงก่อนเขาอยู่แล้ว
อย่ามานะยายอย่ามานะ
เรายังหนุ่ม
อืม
จับป้าเดือนไว้ที่ลูกจับป้าเดือนไว้
ดูตรงขาตรงนี้ขาไว้หน่อย
หนูต้องไปมอง
เลยเลย
หันหลังลง
มองมองอย่างอื่นแม่บัวระวัง
ตัวตัวตัวไป
ขอแซงหน่อยครับ
ระวังระวังแม่บัว
เอารถพยาบาลแซงแล้วไปดักถ่ายแล้ว
ขอแซงขอแซงแซงไปเลย
ยายยายหยุดยายหยุด
รอก่อนรอก่อนให้พยาบาลไปแซงก่อนไปไปไปดักถ่าย โยมระวังนะจับต้นไม้พระอาจารย์นะจับ
ได้ได้นั้นก็ได้